WK Hannibal Hannibal LOWI fucker น่า Yo.
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตการใช้งาน Chainstay Guard นะครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยป้องกันการกระแทกระหว่าง Chainstay กับขอบฟันบล็อกในขณะที่เล่นจักรยาน BMX นะครับ โดย Chainstay Guard เนี่ยจะทำมาจากท่อเหล็กผ่าครึ่งนะครับผม แล้วก็จะทำการติดห่วงยึดเข้าไปนะครับ โดยขนาดของท่อผ่าเนี่ยก็จะมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางภายในนะครับ เท่ากับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางภายนอกของ Chainstay นะครับ เพื่อให้ประกอบกันได้พอดีนะครับ จากนั้นก็จะทำการติดห่วงยึดเข้าไปทั้ง2จุดแบบนี้ครับ เพื่อให้ยึดกับ Chainstay ได้นะครับ ต่อไปผมก็จะแสดงวิธีการติดตั้ง Chainstay Guard เข้ากับจักรยาน BMX นะครับผม ไปติดตามชมกันครับ
ครับต่อไปเราจะมาดูการติดตั้ง chainstay guard เข้ากับจักรยานนะครับ ก็คือจักรยานนะครับที่ไม่ได้ติดตั้ง chainstay guard นะครับก็จะทำให้ตรงส่วนนี้ครับ เกิดการบุบนะครับผม ต่อไปนะครับ เราจะมาดูคันที่ติดตั้ง chainstay guard นะครับ ก็คือตั้งลงไปตรงส่วนนี้นะครับ ก็ chainstay guard จะช่วยป้องกันในส่วน ตรงนี้นะครับเพื่อไม่ให้เกิดการบุบสลายระหว่าง การเล่นจักรยานนะครับ โดย chainstay เนี่ยก็กระแทกกับขอบของฟันบล็อกนะครับผม ครับต่อไปเราก็จะมาทดสอบ chainstay guard กันนะครับผม
Hannibal นะ Hannibal yo shawty got low
Yeah.
low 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 la la low WK feel me feel me flow come on yo ฟังใน rhythm ใครก็บอกว่าโซไทยแมงไว้ดักเขาก็บอกกับคุณว่าอย่าไรแม้ถ้าหากว่าคุณไม่ understand ก็กลับไปซื้อ HMV มาฟังแล้วจดจำทุกคำ Hannibal Hannibal show time the flow is low gotta go gotta go turn on microphone get the money on my money on my mind Hannibal Hannibal say
Hannibal, Hannibal, show time that flows slow. Gotta go, gotta go, turn on microphone, get the money on my mind, on my mind. Anybody never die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 . Take a tip for life. Already know what to fight.
Hannibal, we fly high. It's Penny Pop Session.
ก็ทั้งหมดนะครับผมก็เป็นการสาธิตการใช้งาน Chainstay Guard นะครับผมซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ผมคิดค้นขึ้นมานะครับ ก็แสดงถึงการใช้งานนะครับ วิธีการติดตั้งนะครับผมก็ขอจบการสาธิตเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ
อยู่ริมหาดแล้วฟังแฮนนี่บอลกำลังจะจบไป